ขออวยพรให้นักเรียนและคุณครูทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขนะคะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะดลบันดาลให้นักเรียนของคุณครูก้อยทุกท่าน คุณครูทุกๆคน บุคลากรทุกๆท่าน และผู้ปกครองทุกท่าน ประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะ ตลอดปีการศึกษา 2558 เป็นนักเรียนที่ดี เป็นครูที่ดี สมอย่างที่ก้อยครูแก้วตั้งใจจะฝึกให้คุณเป็นครูที่ดี มากๆโรงเรียนหนึ่ง ดังนั้นเราขอทุ่มเทความรัก ความตั้งใจมอบให้กับนักเรียนและคุณครูโดยผู้หญิงทั้งสองคนนี้ รักนักเรียนทุกคนนะคะ และรักบุคลากรทุกคน รักผู้ปกครองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ลุกขึ้นยืนเลยเร็วเรามีสองเพลงสนุกกัน แต่ต้องยืนอยู่กับที่ ห้ามลุกขึ้นไปไหนห้ามเดินไปไหนอ้าวเร็ว
หนาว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 ต้องห่มผ้าห่มใครไม่ปูก็เดือดผิงไฟ ดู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 นาฬิกาพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ยังไงก็ดีไม่อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังถึงเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ไทย
ใครให้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่
อ่านเต้นตามเลย อายกไปไหนแล้วค่ะ
ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพลมใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้ว